ดูชะนีนะครับ ชะนีฝูงหนึ่งเลยครับ ครับ ครับ เดี๋ยวผมซูมไปดูใกล้ๆนะครับ ฝูงหนึ่งเลยครับ นะครับชะนีขาวแล้วก็ชะนีดำ มีกี่ตัวมีกี่ตัวดูสอง ในอีกตัวนึงกระโดดไปทางไหนผมเลือก
อีกตัวหนึ่งสีดำ
ไหนไปทางไหน โอ้โห
ไปแล้วไป
โอ้โห
ไปแล้ว
มันกระโดดไป
สีดำมันอยู่แถวนั้นมันเป็นยังไง
ลบอยู่ทางนั้นแหละ ไปนู่นเลย
อ๋อไปแล้วเหรอ
นู่นนู่นนู่น
สีดำนะ
เฮ้ยตัวเดียวสีดำยังไม่เห็น
สีดำแถวนั้นแหละ
ยังอยู่ใช่ไหม
หาไม่เจอ
ตอนมันกระโดดอยู่ตรงนี้
แต่ตอนแรกเลย นั่นนั่นนั่น
ไหนไหนนั่นนั่นนั่นยังอยู่ใช่ไหม เห็นแล้ว
ต้นไม้ไม่ไหวหน่อย
นั่นครับตัวดำนะครับ มีเอ่อสีดำกับสีขาวเลยเห็นไหมครับ ขี่ไม้ไม่ไหวนะชะนี สีดำ เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้เกือบมาไม่ทัน
ซื้อซื้อกล้องส่องไอ้ตั้งนิดเอาดิผมถ่ายวิดีโอไว้แล้วแหละถ่ายกดไอ้ตั้งนิดเลยถ่ายไอ้ตั้งนิดอยู่จุดนั่นแหละ
ครับ
เดี๋ยวส่องกล้องดูดิ ไปไหนเลยตัวนี้
นั่น
เออยังนั่งอยู่นั่น
ครับอยู่ต้นไม้ต้นที่ ต้นที่สองที่สามน่ะ
อ่าอ่า
ดำๆนู่นนะ
อ่าเห็นแล้ว
ครับ
ครับให้ดูชะนีนะครับ ตัวนี้ตัวดำนะครับ เดี๋ยว โอ้โหกระตูมจนหมดแล้วเฮ้ยนี่ นี่เราพี่มาทางนี้ทางนี้เห็นชัดนี่ ทางนี้ทาง นั่น นั่น
อ๋อตัวดำตัวขาวไปแล้วเหรอ
ชัดเออแต่อันนี้ตัวดำตัวขาวไปแล้ว
โอ้โห
ตัวดำเอาเลย ไปแล้วไปแล้วนู่นกระโดดพึ่งไปนู่นเลย
โอ้โห
โอเคนะครับสมพงษ์รายงานมาจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ชะนีสองตัวไปแล้ว